เป็นการเลี้ยงวัวตามธรรมชาติข้างทางเพื่อนๆเราพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศริมทางตรงนี้เนาะวัวเยอะมากฝูงวัวเยอะเลยเพื่อนๆตอนนี้ก็เดินกินหญ้าไปเรื่อยๆเนาะรถก็วิ่งไปวิ่งมานะเพื่อน ธรรมดาเนาะตามบ้านนอกเราก็นานๆจะมีรถมาคันหนึ่งเพื่อน เดินไปแล้วไม่รู้เดินไปไหนอีกแล้ววัวตัวสีขาวไปแล้วนู่นตัวเล็กจนก่อนนำหน้าไปก่อนแล้ว จะมองไม่ชัดเท่าไหร่เริ่มเพื่อนเพราะว่าอากาศ ค่อนข้างแปรปรวนตอนนี้เดี๋ยวแดดออกเดี๋ยว แดดไม่ออก เมฆค่อนข้างหนานิดนึงเนาะ เดินไปไหนรีบเดินไปไหน <laughs> โอ้ บางตัวก็อยู่ในน้ำเพื่อนข้างทาง ชาวบ้านที่นี่ก็จะทำนาเพื่อนๆ บางคนก็ยังไม่เกี่ยวข้าวก็ปล่อยวัวออกมาให้กินหญ้าเนาะ บางคนมีสมาชิกในบ้านหลายคนเนาะเพื่อนๆ บางคนก็ไปทางดูทางทุ่งนาไปดูข้าวดูอะไรเนาะเกี่ยวข้าว บางคนก็มาเลี้ยงวัวเพื่อน บรรยากาศก็ ลมพัดมาเย็นๆเพื่อน ตอนเช้าๆประมาณ 10 โมงแล้วตอนนี้ประมาณ 10 โมงเพื่อน โอ้โห วันนี้เป็นวันที่ 31เนาะเพื่อน31 ธันวาคม31 ตุลาคมเนาะเพื่อนตอนนี้ ปลายเดือนแล้วเพื่อน31 ธันวาคมพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ 1 พฤศจิกาแล้วเพื่อนๆนี่ กำลังจะเข้าสู่หน้าหนาวแต่ว่าฝนยังตกอยู่เนาะ ปกติพฤศจิกาฝนก็จะหยุดแล้วเพื่อนจะเกี่ยวข้าว ก็คนเริ่มเกี่ยวข้าวแล้วเนาะฝนน่าจะหยุดตกแต่ไม่หยุดเนาะ นี่ บรรยากาศก็ ริมทางก็ ประมาณนี้นะเพื่อน รถวิ่งไปวิ่งมาบ้างนานๆสองคันคันสองคันเนาะไม่เยอะ วิวธรรมชาติตามข้างทางสวยมากเลยเพื่อน ให้วัวกินหญ้าตามธรรมชาติเพื่อน อาจจะผอมนิดนึงเนาะแต่ว่า เขาอาจจะผอมนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยว ช่วงเกี่ยวข้าวเสร็จเขาก็จะได้กินหญ้าจะได้เดินตามปกติปล่อยไปเลยเพื่อน เขาจะอยู่ด้วยกันหลายตัวนะเพื่อนเขาอาจจะกินหญ้าไม่อิ่มเท่าไหร่แต่ว่า ก็พออยู่ได้เนาะช่วงนี้ สองตัวสามตัวอยู่สี่ตัวอยู่ข้างหลังยังมาไม่ทันเพื่อนเนาะ เดี๋ยวช่วงเกี่ยวข้าวเสร็จเขาก็จะได้กินอิ่มเพื่อนๆและจะได้เดิน แบบโล่งตัวสักทีเพื่อนถ้าเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะช่วงปลายพฤศจิกาเนาะบาง ก็ประมาณกลางพฤศจิกานี้ก็ ทุ่งนาก็จะโล่งเพื่อน ปลายพฤศจิกาก็จะปล่อยธรรมชาติได้เลยไม่ต้องดูนั่นเพื่อนนี่ ช่วงนี้ก็ปล่อยเลี้ยงไปตามข้างทางตามป่าไปก่อนเนาะ ชาวบ้านไม่มีที่เลี้ยงเนาะ ถ้าเป็นวัวแบบธรรมดาแบบนี้ก็ปล่อยให้กินหญ้าตามธรรมชาติเนาะไม่ได้กินอาหารเนาะเพื่อน ไม่ใช่วัวขุนนะเพื่อนนี่เป็นวัวธรรมชาติวัว พื้นบ้าน กินหญ้าตามธรรมชาติ ทำอะไรเนาะหนูเที่ยวแล้ว <laughs> ขึ้นบนถนนทำไมเนาะ <laughs> ทางโน้นเนาะ มองไฟขึ้นถนนแล้ว ตัวเล็กเดินให้ทันเพื่อนเร็ว เดินให้ทันเพื่อนเร็ว สองตัวตัวสีแดงตัวเล็กสองตัวกำลังกินหญ้าอยู่เนาะ กำลังกินหญ้าอยู่ห่างจากฝูงอยู่เพื่อนๆนี่ วัวตัวเล็กสองตัวตัวสีแดงเนาะ ข้างหลังนู่นเล็กมากข้างหลังเดินไม่ทันเพื่อนแล้วนู่น ไหวไหมเดินไหวไหม เดินมาเดินมาเดินให้ไหวเด้อเดินไวๆเด้อเดี๋ยวเพื่อนฝูงไปก่อนแล้วทางนู้นเนาะ ไกลมากเลย วัวตัวสีแดงตัวเล็กเนาะเพื่อน ตัวเล็กมาก น่ารักมากเลย โอ้ยเดินไล่ไปก่อนแซงเพื่อนไปแล้ว <laughs> เพื่อนยังอยู่ข้างหลังกำลัง มัวแต่กินหญ้าอยู่เนาะ ค่อยๆกินเด้อไม่ต้องรีบ เดินไปแล้วเดินไปแล้ว ตัวเล็กเดินไปแล้วตัวเล็กเดินไปแล้ว บรรยากาศบ้านนอกเราเนาะเพื่อน นี่ เป็นธรรมชาติตามบ้านนอกเราเนาะ วิวสวยๆเรามานำมาฝากเพื่อนๆ ที่อยู่ไกลบ้านเนาะเพื่อนที่อยู่ตามเมืองใหญ่เนาะ เผื่อเพื่อนๆอยากเห็นบรรยากาศตามธรรมชาติบ้านนอกเราเนาะ นานแล้วที่เพื่อนๆ จากบ้านนอกไปอาจจะไม่เคยเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้เนาะ ภาพบรรยากาศพ่อแม่พี่น้องเรา ทางภาคอีสานเราเนาะ เลี้ยงวัวตามธรรมชาติเนาะเลี้ยงวัวตามข้างทาง ช่วงหน้าฝนเพื่อน ช่วงปลายฝนเนาะ นี่ต้นหนาวปลายฝนต้นหนาวเนาะ ย่างเข้าหน้าหนาวแล้วเพื่อนๆลมเริ่มมาแล้วลมเย็นลมพัด มาเย็นๆเนาะตอนนี้ แดดออกบ้างไม่ออกบ้างเนาะ เป็นธรรมดาช่วงหน้าหนาว บางตัวก็อยู่ข้างๆบ้านเนาะไม่ได้ออกมา เนาะมีอยู่เพื่อน ฝั่งนู้นก็มีกระท่อมอยู่เนาะ กลางทุ่งนาเนาะมองไปเห็นเล็กๆมองไปไกลๆเนาะ มีวัวเหมือนกันเนาะแถวนี้ชาวบ้านจะเลี้ยงวัวทำนาเนาะ ส่วนมากก็ทำนาแล้วก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ช่องวิถีชีวิตบ้านนอกพยายามนำบรรยากาศตามธรรมชาติแบบบ้านๆ แบบบ้านๆแบบโบราณเพื่อนเลี้ยงวัวแบบธรรมชาติ เดี๋ยวไปไล่วัวให้เดี๋ยวไปต้อนวัวก่อนเพื่อนต้อนวัวเดินไปข้ามถนนแล้วตอนนี้ ไปไปไปเลยไป อย่าขึ้นมาบนถนนไปนู่น เดี๋ยวรถมา แน่ ไม่ไป สวัสดีท่านผู้ชมช่องวิถีชีวิตบ้านนอกเนาะ วันนี้เราก็มาเจอคนเลี้ยงวัวอีกแล้วเพื่อนๆตอนเช้าๆเนาะ วัวตัวเล็กตัวสีแดงก็เดินไปแล้วเพื่อนๆเมื่อกี้มัวแต่ไปต้อนวัวให้ลงปากจากถนนเนาะรถกำลังวิ่งมาเนาะ
ดูไม่ไหวตัวนี้ เป็นไรตัวนี้ดูไม่ไหวดีว่าตัว
เดินไปแล้ววัวตัวเล็กเดินไปแล้ว ตัวสีแดงตัวเล็กเดินไปหลังเพื่อนเนาะ ค่อยๆเดินมากใจเย็นมากเลยวัวตัวเล็กตัวนี้ ใจเย็นมากวัวตัวนี้ใจเย็น <laughs> ไปไหนนู่น เอา <laughs> มันจะอ้อมไปตรงนั้น <laughs> อ้อมไปตรงนั้นบ่ตัวแดง ลูกวัวตัวสีแดงจะอ้อมไปตรงนั้นบ่ โอ้ยลงไปแล้วอ๋อตามทางเขาเคยเดินตรงนั้น ไปตามทางที่เขาเคยเดินเนาะเพื่อนรอบๆจะไม่เดินบนถนนเนาะ ตัวเล็กจะรู้ดีมากเลย กินหญ้าค่อยๆกินเนาะตัวเล็กตัวนี้ไม่ค่อยเดินเร็วเนาะ เป็นความน่ารักของฝูงวัวตัวเล็กๆเพื่อน เขากำลังเดินค่อยๆเดินกินหญ้าเนาะเล็มหญ้าไปเรื่อยๆตัวใหญ่ก็เดินเร็วเกินเนาะ ตัวเล็กก็ค่อยๆเดิน เล็มหญ้าข้างทางเนาะ เล็มหญ้าข้างทางตรงนี้ ข้างๆทางก็จะมีต้นไม้เพื่อนเป็นร่มเนาะ มีรอยที่น้ำไหลลงมาเพื่อน เป็นรอยเนาะ ตอนนี้น้ำแห้งหมดแล้วเพื่อนไม่มีน้ำแล้วข้างๆทาง บรรยากาศธรรมชาติบ้านเราเนาะเพื่อน จะมีเสียงรถเสียงอะไรบ้างข้างทางเนาะ วิวสวยมากเลยเพื่อน วิวสวยจริงๆข้างทางตรงนี้ ก็จะเลี้ยงข้างในป่าบ้างจะเลี้ยงข้างนอกป่าบ้างเลี้ยงข้างทางบ้างเนาะเพื่อน นี่ เราพยายามเก็บทุกมุม ทุกมุมเลยเพื่อนที่วิวสวยๆเนาะวิวสวยๆข้างทาง เก็บทุกมุมทุกรายละเอียดเลยเพื่อนให้เพื่อนได้ชมกัน วิวสวยๆเพื่อนนี่นั่งพักข้างทางก็ได้มีร่มไม้เพื่อนจะสะอาดมากเลยตรงนี้ ใต้ร่มไม้ก็มีที่นั่งเล่นเพื่อนมองไป ปูเสือนั่งก็ได้เพื่อน โอ้สวยมากเลย บรรยากาศริมทางเนาะมีต้นไม้ขึ้นริมทาง ตรงมองไปข้างในก็จะเป็นป่าไม้เพื่อนเป็นป่า วัวก็จะเดินกินหญ้าไปเรื่อยๆเนาะ วิวสวยมากเพื่อนๆวิวสวยจริงๆโอ้จะถ่ายจนไม่อยากเลิกถ่ายเลยเพื่อนอยากถ่ายใจทั้งวันเลยเพื่อน แต่ว่าอากาศร้อน ไม่ใช่เครื่องร้อนนั่นเพื่อน วัวก็กินหญ้าตรงนี้เนาะ สองตัวนี่สีขาวสองตัว ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเลย เราหวังว่าเพื่อนๆจะเพลิดเพลินในการชมบรรยากาศริมทางเนาะ ฝูงวัวกินหญ้าริมทางเพื่อน ขนาดคนถ่ายยังไม่ยอมหยุดเลยเพื่อนคิดดู มองไปแล้วก็สบายตาเพื่อน ธรรมชาติมากเลย รถวิ่งไปวิ่งมาเนาะ <laughs> นานๆจะมาคันหนึ่งสองคัน แถวบ้านนอกเราก็ไม่ค่อยมีรถเยอะหรอกเพื่อน โอ้โห เป็นธรรมชาติมากเลยตรงนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจคนเลี้ยงวัวด้วยเพื่อนวันนี้มาเลี้ยงวัวกลางแดดเนาะ ตอนนี้ก็10 โมงกว่าแล้วเพื่อน อากาศเริ่มร้อนแล้วเพื่อน ก็นานๆจะมีเมฆมาบังทีเนาะจะมีร่มเนาะเพื่อน ช่วงหน้าหนาว ช่วงเข้าหน้าหนาวแล้วตอนบ่ายไม่รู้ฝนหรือเปล่าอีก อยากให้หยุดฝนเร็วๆเนาะคนตากข้าวจะได้ไม่ต้องเปียกเนาะ กลับบ้านแล้วเพื่อนๆตอนนี้คนบ้านนอกจะกลับบ้านแล้วตอนนี้ ก็ฝากให้กำลังใจคนเลี้ยงวัวด้วยเพื่อนๆ